ติดไว้หน่อยนะครับก็อาจจะถ้ามาล่างอาจจะได้ติด lottery ไว้หน่อยนะครับแต่ว่ามาบนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับงวดนี้เอาอีกนะครับงวดนี้เอาอีกนะครับใครเห็นชุดนี้ก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับสำหรับเลขชุด lottery นะครับ มีมาให้เห็นอยู่แล้วนะครับส่วนใครนะครับที่นะครับใครนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแนวทางด้วยนะครับคนที่ติดตามมานานนะครับบอกได้เลยว่าเลขชุดนี้เนี่ยเข้าค่อนข้างบ่อยนะครับเข้าทุกงวดเลยนะครับ มีมาให้เห็น นะครับส่วนใครไม่เห็นก็แสดงว่าพลาดไม่ได้ดูไลฟ์สดแค่นั้นเองนะครับมีแค่นี้นะครับเพราะว่าผมให้จริงนะครับใครว่าผมให้ไม่จริงคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับเพราะว่ามีคนเยอะแยะมากมายที่เขาเห็นอยู่นะครับ นะฮะเพราะว่ามีคนเยอะแยะมากมายที่เขาเห็นและเขาติดตามอยู่นะครับมีมาให้เห็นแน่นอนแล้วผมให้จริงด้วยนะครับใครนะครับที่สงสัยนะครับใครที่สงสัยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่าผมให้จริงไหม นะครับคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะครับว่าผมให้จริงไหม นะครับนะส่วนให้ให้คนที่เขาติดตามนะครับผมให้เร็วเพราะว่าอยากให้ทุกท่านคนไหนที่ชอบนะครับก็ไปติดตามกันไว้คนไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับคนไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย นะครับคุณแม่สุทินบอกเห็นจริงครับสู้ๆนะสู้ๆนะขอบคุณมากนะครับคุณแม่สุทินน่ารักมากนะครับน่ารักมากนะครับ อ่ะพร้อมหรือยังนะฮะไปลุยกันเลยไหมครับนะฮะเลขชุดนี้เดี๋ยวผมเอาวางไว้นี่แล้วกันนะครับเผื่อใครนะครับที่ ไม่เห็นนะครับเผื่อเขาจะหาว่าผมมั่วนะครับ <coughs> เผื่อเขาจะหาว่าผมมั่วนะครับมีแต่คนบอกว่าเลขอั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาอั้นตอนไหนนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่าผมให้ก่อนล่วงหน้าสิบวันนะครับสำหรับใครที่ไปหาชุด lottery ได้ก็มีโอกาสลุ้นรางวัลที่หนึ่งเลยถ้าเกิดดวงดีจับโดนได้นะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับรัฐบาลไทยชุด lottery นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนก่อนนะครับ นะฮะเอาเขียนสวยๆก่อนแล้วกันนะฮะ นี่เลยนะครับปากกาใหม่นะครับใช้อะไรก็เดิม นะครับขอเลขตารางจ้าเลขตารางเดี๋ยวรอก่อนนะครับเลขตารางเดี๋ยวรอก่อนนะครับวันนี้เอาเลข ชุด lottery ก่อนนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับ เดือนสิบเอ็ดนะครับ หกสี่ นะครับอันนี้เป็นเลขชุด lottery นะครับ นี่เลยนะครับสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านด้วยนะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนใครนะครับที่มาใหม่นะครับส่วนใครนะครับที่มาใหม่ ลืม อย่าลืมกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ สวัสดีด้วยค่ะอ่ะเอาแบบนี้แล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มผมแปะลิงก์ให้เลยดีกว่านะครับผมแปะลิงก์ให้เลย นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับเอาแบบนี้ใครยังไม่ได้กดลิงก์เข้ากลุ่มมาใครที่มาใหม่เนี่ยนะครับผมปักลิงก์ให้แล้วนะครับตามนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ นะฮะผมปะแปะลิงก์ไว้แบบนี้เลยแล้วกันทั้ง สามพันห้าร้อย คนนะครับเพราะว่าคนรอเข้ากลุ่มเยอะนะครับแอดมินตอบไม่ทันผมก็เลยโอเคผมก็เลย ปักหมุดให้เข้าเลยแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับใครที่มาใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดทักไปขอเพิ่ม ใครที่ไปกดกดทักแล้วยังไม่ได้กดเข้ากลุ่มนะครับ เอาแบบนี้เลยแล้วกันนะครับผมเปิดให้เข้าเลยแบบนี้เลยนะครับจะได้กดง่ายๆเลยกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลย นะครับอจหวยเข้าบ่อยคนตามเยอะเลยนะครับ ก็ติดโปรดตามยังมีสตินะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ สวัสดีค่ะมาใหม่ค่ะนะครับ อ่ะผมเน้นตัวเดิมให้นะครับ ผมเน้นตัวเดิมนะครับอันนี้เป็นรัฐบาลนะครับงวดของวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับชุด lottery นะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะกดได้นะครับเนี่ยทุกท่าน ใครที่มาใหม่นะครับแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่ม กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ เนี่ยคนเข้ามาเยอะมากนะครับแอดมินตอบไม่ทันนะครับสำหรับใครที่กดเพิ่มเพื่อนไปนะครับสำหรับใครนะครับที่กดเพิ่มเพื่อนไปนะครับแล้วอ่า แอดมินส่งลิงก์ไม่ทันนะครับเพราะว่าคนทักไปเยอะมากนะครับแอดมินส่งลิงก์ไม่ทันเลยนะครับผมก็เลยเปิดให้เข้ากลุ่มแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดเข้ากลุ่มนะครับให้รีบเลยนะครับตอนนี้เหลือที่ว่างอีกหนึ่งร้อยที่นั่งเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่มาใหม่นะนะครับเพราะว่ามีคนทักมาเยอะมากนะครับแอดมินตอบไม่ทันผมก็เลยเปิดให้เข้านะครับมีที่ว่างแค่อีกสองร้อยห้าสิบที่นั่งเท่านั้นนะครับคนดูอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย คนนะครับคนดูอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย คนนะครับตามนี้เลยนะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะกดได้อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมก่อนนะครับใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมก่อนใครมาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับอย่าเข้าแต่กลุ่มนะให้กดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับเพราะว่าไม่งั้นทุกท่านจะพลาดเวลาผมไลฟ์นะครับไม่งั้นทุกท่านจะพลาดเวลาผมไลฟ์นะครับ แคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมนะครับใครมาใหม่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มกดไม่ได้เลยค่ะนะครับ <laughs> สงสัยจะแย่งกันเข้าเต็มเลยนะครับผมว่าเนี่ยนะ สงสัยจะแย่งกันเข้านะครับเพราะว่าคนเข้ามาเยอะมากนะครับเหลืออีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งเท่านั้น นะครับ เพิ่มเพื่อนแล้วค่ะยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยค่ะให้กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับรีบกดเลยให้